เฮ้ย ไม่น่าใช่มั้งยกมาจังหวะนี้เจอฟอสตาร์ออกไปก่อนครับ อันตีเอมาโดนแน่นอนตรงนี้2คนแต่ว่าโกสวนอู้คอมโบสวยจริงๆครับ EHOME จังหวะนี้ big play เลยทีเดียวได้คืนถึง3ครับตรงนี้และกำลังจะได้ศพที่4แม้ว่าจะเสียไป2แล้วตรงนี้ยังไงดีขออีก1คลิกเก็บใจโรยังเก็บไม่ได้เลยครับตรงนี้ได้4คนนะเป็น big play ของ EHOME ไปแน่นอนตรงนี้เข้าทางของบีบีไปครับอ้าวงานครับบีบีตายครับตรงนี้และแบตเตอรี่แอสซอไหมโอ้แคนเซิลมาได้อีก1คนครับเอาดีเคสวยจริงครับช็อตนี้แน่นอนครับ เสียเอกิสแต่เอาดีเคจะตายเปล่าเจอหมากัดอยู่เจอหมากัดบล็อกกันเองยังไงดีโอ้โหเชซัมมอนออกก่อนตรงนี้ครับ ไม่น่าจะรอดแล้วครับ เทปชิปไม่ต้องใช้เลยฮะ ยังไงดีครับ hook shot มาเข้าทางของ เลอชัยเต็มๆจังหวะนี้ยังไงดีมีคอดาวลงมาโดน2คนอันตีเอมาโดนแน่นอนครับตรงนี้พุ่ง เต็มหัว แล้วไลแค่พยายามจะมาเก็บทางของไจโรครับยังไงดีได้นะฮะได้นะครับแบบนี้โอเวอร์โกสวนขวาว่าคอขวางไว้อีกครับจังหวะนี้ได้อยู่ดีครับมันถึกฮะ เอายังไงครับแช็คเกิลมาติดคู่กับไลเอ็มถีบมาก่อนครับพวกนี้เดี๋ยวจะเอาตัวซัมมอนตีครับนะเพื่อจะต้องสตาร์ทไล่ว่ากันไป ยังอีกแปลมาตรงนี้เอาตัวฮานูเก็บได้อีกครับไม่ได้กดโคมา เจอแล้ว hook shot มาก่อนแล้วรับ BKB ก่อนครับของบีบีกดไปไม่ได้ทำอะไรเลยครับจังหวะนี้ติด shackle shot มาตีไม่เข้าเลยครับเดี๋ยวนะทำไมมันถึกจังวะดีเคตัวนี้ถึกจริงๆใจโลตายไปก่อนครับไม่ค่อยดีครับแบบนี้แต่เจอลุมมันก็คงไม่ถึกแล้วแหละครับโดนแน่นอนครับตรงนี้โอ้งานครับและแลนเอ็มจะอันตีไปแล้วครับเอาดีเคก็เจ๋งจรวดไปโดนอยู่ ไม่น่ามีอะไรครับมังกรตรงนี้ผ่านไปทางฮุกช็อตก็มาทางของเลอแช็กแต่พอคอกออกไปก่อนครับตรงนี้มีคอดาวลงมาโดนแน่นอนครับ2คนอย่างน้อยครับตรงนี้เลยแช็กเจ็บหนักครับและบีบีโดนไล่ตีอยู่อันตีเอมาอีกโอ้งานเข้าแบบนี้บีบีตายก่อนแน่นอนซื้อเกิดมาไม่ต้องถามเลยครับไหลแค่นี้แบงค์ตีมาเจอโอเวอร์โกสวนดูมิดก่อนมาเก็บบาลาดมาตรงนี้ยังไงดียังไล่อยู่ครับไปเพราะเขาก็เอาขวางกันเองเอาขวางกันเองใจเย็นใจเย็นใจเย็นจังหวะนี้ยังไงดีโอ้แต่ตีแรงตีแรงยืนสู้อ้าวไลแค่ตายไม่มีเกิดลายนี้ครับงานเข้าของแท้ครับ โอ้อ้าวแต่อ้าว ตายครับเขาเปิดนี้ไปแช็คเกิลช็อตติดนะฮะแต่เราก็เตอร์เอ็มโอช็อตมาโดนแต่ไม่ตายครับ ไลแคนแท็กเกิลมาตรงนี้ยังไงดีไม่ติดนะครับเทปที่มาด้านหลังเข้าแน่นอนโฟกัสไฟอยู่เจ็บครับซิตี้มีชีสอยู่กินไหมกินไหมครับกินมาจังหวะนี้ยังไงดีไอตีเอมาได้โอ้โหแล้วโคดาวโดน5ตัวครับตัวจริงๆครับตายไปก่อน2คนเลยจากซื้อเกิดมาแต่วันนี้ตายคนนึงเป็นวีเรนเจอร์ครับและก็บีบีไม่ไหวแล้วครับแบบนี้ครับตายไป3คนไม่มีเกิดครับ triple kill ของทาง YJ ไม่ต้องสืบนะแบบนี้ 1-0 ยังไงได้1ใจ1 Angry Chicken หาสโตมาแต่ไกลเลยยกจะอ้าว ได้คิวเฉยแต่ตรงกลางมีไฟเหมือนกันครับตรงนี้คอดาวลงมาดูตรงนี้ก่อนแล้วกันครับยังไงดีครับแดสเซอร์ตายไปก่อนครับพูดเล่นมุม25 องศาตายลงไปยังไงดีจังหวะนี้โซลิฟมากันช่วยไม่ไหวแล้วครับได้คืนมา3 คนเลยครับ ดาล่างแรกกับชาโดฟีนไปวันนี้ตักมาเจอแล้วรีบคว้ามาอย่างไวเลยครับ2 คนตรงนี้ไฟแน่นอนบิงเข้ามายังไงดีบิงเข้ามารับ ulti ครับโอ้โห ulti ได้ไม่ได้ ulti ด้วยครับตรงนี้คือมาสเตอร์ตายก่อนครับเอาดีเคปักสองซอมบี้มาเสาซอมบี้พังตูมหรือเพียบมาโดนอยู่หนักๆอยู่ครับตรงนี้โอชิเก้นตายลงไปครับตายไป2ครับตัวหลักแล้วจังหวะนี้รูบิกก็เป็นเฟดโกเลมมาลีน่าก็ไม่น่ารอดครับลากูน่าเบดไม่ตายเลยครับตรงนี้ครับตุ้งเลยฮะยังไงดีครับโรชานครับปักเสาซอมบี้ปักข้างบนเลยบลิงลงมา ulti จังหวะนี้เข้ากลางวงอีกแล้วดีมากครับโอ้โห ลง ulti ทำเพื่ออะไรตายทั้ง ulti เลยครับดีมากครับตรงนี้ฮะ แม่ แล้วด้านหลังสองซับมันหนืดมันหนืดครับโอ้โหหายอย่างไวครับไม่ต้องลุ้นเลยฮะ2 3ทีรูบิกหายด้านหลังมี ulti ทางของมาสเตอร์มาครับพายุใจโรไว้ก่อนยังไงดีครับตรงนี้ LTK พยายามตบอยู่เสาซอมบี้ไม่มีครับซิตี้กับ BKB ตีสู้ไม่สนใจมีคอดาวลงมาจังหวะนี้โดนโอรูบิกซื้อเกิดมาหายไปทีนึงครึ่งหลอดแล้วยังไงดีครับรูบิกก็แฟกแคนนอนมาก่อนเจอแฟกแคนนอนตายไม่ใช่สิถูกแล้วแฟกแคนนอนตายครับแล้วด้านหลังซิตี้บินเข้ามาเก็บได้อีกหนึ่งคนครับเมลตรงนี้บีเวอร์หลบไปได้ก่อนรีเควียมมา โดนครับ GG แล้วฮะโอ้ใจโรเป็นใจดำจุง สาเขาจะได้แล้วนะ ไม่ให้เลยหน่อยเหรอ GG ครับเป็นทางของ EHOME ที่ชนะไป 2-0 เลยนะครับผม